こんにちはจาก Kyoto ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟที่วุ่นวายที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ ก็คือสถานี Kyoto นะ เดี๋ยวผมจะลองโชว์ให้ดูว่าคนมันเยอะขนาดไหนนะครับที่นี่ อันนี้คือยังไม่ใช่ตรง center นะครับ แล้วอยากจะบอกว่าผมหลงที่เนี่ยหลายรอบมากนะ คือผมอยู่ที่ Kyoto เนี่ยหลายวัน แต่คือหลงแบบหลงหนักมากอะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูย่านที่เป็นแบบนักท่องเที่ยวจ๋าแบบจ้าจ๋าแบบนักท่องเที่ยวสุดๆเนาะ พาไปดูอะไรแบบนี้บ้างแล้วกันว่าเขตนักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วอาหารการกินราคาจะแพงกว่าโซนปกติที่ผมพาไปเที่ยวไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ย่าน กิออน District นะครับ มันเป็นย่านเก่าแก่ของเกอิชาใน Kyoto นะครับ แล้วก็จะพาไปวัดนะครับ แล้วก็จะพาไปกินเนาะก็ตามประสา Wepergee นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปนี้กันนะครับ นี่นะครับแพลตฟอร์มเก้าเห็นไหมรถจะมาตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบ นี่นะครับแพลตฟอร์มเก้า เราต้องดูเนี่ยตรงเลขนี้คือแพลตฟอร์ม นี่อ๋อรถคือบางทีเนี่ยรถเขาจะมาแล้วแบบนี้นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะออกตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบ เห็นไหมเหลืออีกเก้านาที เพราะฉะนั้นนี่แหละรถที่เราจะไปนะครับ ตอนแรกนะผมจะนั่งเป็นรถประจำทางนะครับ แต่โหเห็นคิวนักท่องเที่ยวเขาต่อกันแล้วแบบโอ้โหคิวยาวมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกนั่งรถประจำทางกันนะครับ เพราะว่าราคามันก็ต่างกันแค่ประมาณเจ็ดสิบเยน เออ แต่คนรอคิวแบบไปโดยรถประจำทางเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งรถประจำทางเนี่ย มันก็จะจอดตรงจุดที่เราจะเข้าตรอกกีออนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปโดยรถไฟแบบผมเนี่ยอาจจะต้องเดินอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ไกล แล้วผมอยากจะบอกนะครับว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้เยอะมาก คือเวลารถไฟมีปัญหาหรืออะไรนะครับ เขาจะเขียนว่า modify schedule เนี่ยครับ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าพยายามมันมีคนแบบพยายามจะทำ คือพูดง่ายๆพยายามจะฆ่าตัวตายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ทุกวันเลยนะครับที่ผมเห็น ตอนนี้เราก็ได้มาถึงย่านกิออน District แล้วนะครับ เห็นเขาแต่งชุด เอ่อ เรียกว่าอะไร ชุดกิโมโนนะครับ มา มาเที่ยว มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย ดูสิ เห็นไหม เต็มเลยฝั่งนู้น นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะ อันนี้ครับ คือเป็นประกาศจับนะครับของส่วนใหญ่นะ คดีฆาตกรรมกันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย <laughs> ผมเคยลองเอา Google Translate ดูอะ คือส่วนใหญ่ก็จะฆ่าคนกันทั้งนั้นเลยเนี่ย จะมีแปะแทบทุกสถานีรถไฟเลยนะครับ แบบนี้ ตามข้างทางก็จะมีร้านขายของนะครับ อาหารไม่ค่อยมีเนี่ย นี่ก็ร้านขายของฝากอีกแล้วนะ เยอะมาก นี่ก็ร้านเสื้อผ้า กิ๊บติดผมนะ ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนี่ น้ำยาสีทาเล็บก็มี นี่ร้านขายกระเป๋า เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่หลายๆอย่างจะเป็นรูปแบบเกอิชาทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมมีแต่ร้านขายของฝากขายขนม แต่ทำไมเท่าที่ผมสังเกตนะที่ญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อ ทุกสถานที่เนี่ยเจอนักท่องเที่ยวได้ง่ายมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งจีนเกาหลีเจอแบบเจอง่ายมากอะ แต่ว่าที่บ้านเรานี่ต้องไปแบบตามแหล่งเนาะ หรือว่าที่นี่อาจจะเป็นเพราะว่า รถไฟเขาเข้าถึงทุกที่นะครับ ก็เลย เจอนักท่องเที่ยวได้ง่าย อยากกินราเมนอร่อยๆนะครับ ไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว ช่วงนี้กินแต่ข้าวหมูแบบพวกทงคัตสึอะไรพวกนี้นะ อยากกินราเมนบ้างแล้วตอนนี้ นักท่องเที่ยวเขาก็แต่งชุดกิโมโนกันมาเที่ยวเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในวัดนี้นะ ตั้งแต่ทุกคนดูคลิปผมมาเนี่ย คิดว่า แต่ละเมืองที่ผมไปเนี่ยมีความแตกต่างกันถึงจะแบบว่าเราสามารถ รับรู้ผ่านสายตาผ่านคลิปวิดีโอได้ไหมครับ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเราลองไปกินอันนู้นกันไหม นี่ โอ้โห ดูตรอกนี้สิ ไหนดูสิ ยังไงเริ่มสวยยังตรอกแบบนี้ ดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วเนาะ เห็นไหมเขาก็จะมีรูป แต่งตัวเป็นเกอิชากันนะครับ เห็นไหม ร้านขายของน่ากินเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแบบ เหมือนน้ำปั่นอะไรพวกนี้นะครับ เยนห้าร้อยเยนนี่ก็ ประมาณร้อยหนึ่ง หกร้อยเยนก็ประมาณร้อยยี่สิบบาท ใช่ อันนี้นะครับเขาก็จะมีเป็น กามาให้นะครับ แล้วเราก็สามารถเติม เติมน้ำแบบนี้ได้ อืม ก็เป็นชาเขียว ราคาประมาณพันเยนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ราคาประมาณพันเยน จานปกตินะครับ เก้าร้อยแปดสิบ เยน ถ้าเอาเป็นไซส์ใหญ่เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย เยน เห็นไหม ผมจะจะกินเป็นไซส์ใหญ่ อุ้ย เอานี้ดีกว่า roasted pork แล้วดูหมูดิ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาเป็นอันนี้แหละ น่าทานสุดละ <laughs> I want this one large. Yes. That's all. ส่วนใหญ่มีแต่นักท่องเที่ยวมามาทานกัน แต่ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับ ราคาปกติถ้าคิดเป็นเงินเยนนะครับ แต่ถ้าราคาบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ราคาถือว่าแพง อ๋อ แต่เขาก็มีเป็นข้าวด้วยนะครับนี่เห็นไหม นี่ขายเป็นราคาเป็นกรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นซอส เป็นนี่เห็นไหม มีภาษาอังกฤษแปะให้อย่างดีนะครับ ได้แล้วครับ ราเมนของผม ชิมน้ำดูก่อนนะ นี่นะครับดูว่าเขาให้หมูมาเป็นชิ้นแบบเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวผมลองคิดให้ดูนะว่าราคาจานเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับ แต่จานใหญ่มากเลยนะ เทียบกับมือผมเนี่ยดูดิ อันเนี้ยลองเทียบดูกับมือผมว่าจานละสามร้อยแปดบาทนะครับ ถ้าใครอยากจะกินแบบถูกๆนะ ไม่ค่อยมีหรอก นอกจากเราหากินตามเซเว่นนะ <laughs> แต่กินของแช่แข็งแบบนั้นอ่ะ มันก็ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะ ช่วงแรกๆที่ผมเคยมาญี่ปุ่นนะ ตอนนั้นแบบสมัยเรียนอยู่เนี่ย เราก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ ผมก็อาศัยกิน Family Mart เซเว่น <laughs> มันก็ประหยัดเงินได้เยอะจริงๆนะ แต่คือมันเป็นของฟรีซอะ แช่แข็งอะ มันก็อยากจะบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ เนี่ย แล้วดูไข่เขาดิ โอ้โห ไข่เขาแบบ ทำไมฟองมันเล็กนิดเดียวเองนะ ดูดิ เห็นปะ ด้านล่างนี่คือมีนิดเดียวเนี่ย เห็นไหมอ่ะ นี่คือครึ่งของไข่นะครับเนี่ย อื้อหือ ไข่ยังอร่อยอ่ะ มันไม่ใช่ไข่แบบไข่ทั่วไปนะ ไข่มันมีความกัดไปแล้วมีรสเค็มๆ นัวๆ แบบนัวนิดหน่อย แล้วก็ไข่แดงคือไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ เนี่ยแล้วผมจะให้ดูมันมีเหมือนแบบเป็นข้าวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยดูดิ เห็นไหม เนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือข้าวหรืออะไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ อันนี้คือหน่อไม้ แต่ราคาขนาดนี้ โอ้โห มีหมูสามชั้นให้แบบนี้นะครับนี่ แล้วก็มีหมูเป็นแผ่นมาให้อีก ดูดิ <laughs> แค่นี้ก็คุ้มราคาละ อร่อยครับ รสชาติน้ำซุปเขาจะมีความเค็ม แล้วมีความเข้มข้น อืม คล้ายๆน้ำซุปมิโซะแบบ รสชาติมันจะออกประมาณ มันจะมีความเข้มข้นอ่ะ เออ ผมไม่รู้ว่ารสชาติจะอธิบายยังไงอ่ะ น้ำซุปของเขา นึกไม่ออก ผมไม่รู้ว่าจะบรรยายรสชาติของน้ำซุปมิโซะยังไงนะครับ มันคล้ายๆน้ำซุปมิโซะ ถ้าใครเคยกินก็น่าจะรู้นะ แต่ว่ามีความเค็มนิดๆ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองเส้นราเมนแล้วก็มีหมูแบบนิดๆนะ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ หมูอร่อยมาก โคตรอร่อยเลย หมูเป็นแผ่นเมื่อกี้นะผมบอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยแบบโอ้โห หมูสามชั้นเขามีความแบบเหมือนเหมือนเอาไปตุ๋นนานมากเลยนะเนี่ย คือยังไม่ทันกัดเลยนะ ยิ่งตัวมันมันแบบนี้เนี่ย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  มันละลายในปากเลยครับ มันเป็นเหมือนหมูตุ๋นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลอง ชอบตรงมันอ่ะมันละลายในปากเลยครับมันไม่มีความรู้สึกแบบ มันหมูแบบหยืดๆนะ อร่อย อันนี้ผมให้เก้าเต็มสิบ อร่อยหักหนึ่งคะแนนอะความเค็มของน้ำซุปถ้าเผื่อใครไม่ชอบเค็มนะ ก็จะรู้สึกว่าเค็มผมนี่ชอบกินเค็มแล้วมันก็มีความเค็มมานิดๆนะครับ เค็มแบบหมายถึงว่าเค็มกว่าปกตินิดนึง แต่อย่างอื่นอะ สุดยอดอร่อยมาก คนญี่ปุ่นเขาซูดเส้นราเมนเนี่ยไม่รู้เขาซูดยังไงให้มันมีเสียงผมทำไม่ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันร้อนครับผมว่าต้องใช้เทคนิคที่เป็นดูดเส้นขึ้นไปพร้อมกับลมนะครับแล้วเส้นเนี่ยมันจะเข้าไปแบบเริ่มเย็นลงในปากเราเดี๋ยวผมลอง อืมเทคนิคนี้ใช้ได้จริงๆครับ ใช้ได้จริงสามารถซูดได้เสียงดังได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าไปกินร้านเล็กๆที่เจ้าของเขาทำเองนะครับ ใช้เทคนิคแบบนี้ใช้ได้จริง
ああ、せんきゅうろっぴゃくえん。
หนึ่งพันสามร้อยเยนนะครับรวมภาษีแล้วร้านนี้ถือว่าโอเคเลย ไปครับขึ้นไปดูซิ เหมือนฝนจะมาอีกแล้วนะครับด้านบน หลังวัด อ๋อข้างในมีสตรีทฟู้ดขายด้วยเหรอเนี่ยเอ้า ลุงนี้น่าจะมาหาของกินที่นี่นะครับดูสิ เยอะเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะปูเหรอ อ๋อปู ไม้ละเจ็ดร้อยเยนเดี๋ยวผมเดินดูก่อนแล้วกัน ว่าจะกินอะไรดีอันนี้เป็นปูคิงแครบนะครับอันนี้ โหตายแล้วลุงนี้น่าจะมากินในนี้อะ ของขายเต็มเลย อันนี้ปลาหมึกเห็นไหมมีรูปปลาหมึกด้วย ห้าร้อยเยน อ๋อ โอเค มาครับเดี๋ยวเรามาลองกินเป็นปลาหมึก เราก็ทอดแบบนี้ วิดีโอทดตีเดสกะอ่ะใช่ อ๋อนี่คือเตานะเนี่ย ใหญ่ๆ ไม้ละห้าร้อยเยนนะครับร้อยบาทไม่รู้ว่าหมึกอะไรด้วยนะนี่ เดี๋ยวมาลองกินดูแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เออโอ้อ๋อเขามีสองร้านนั้นนั่นน่ะ โอ้พ่อค้าเขามีกี่ร้านเนี่ย สามร้านเลยโอ้โหดูหมึก <laughs> โอ้ อื้อหือ มันหนึบมาก มันหนึบมากเลยครับ ก็มีความเค็มเขาเอาไปย่างกับซอสเนาะมันก็มีความมีเค็ม อืมสำหรับผมก็ถือว่าเฉยๆนะครับ แต่หมึกเขามีความกรุบมีความกรุบแบบกรุบมาก รู้เลยว่าสดจริงๆนะครับอันนี้ผมอยากลองเป็นปูนั้นด้วย ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนปูอัดบ้านเราหรือเปล่า ไปครับเดี๋ยวเรามาลองไหนๆมาแล้วก็ลองไปเลยนะครับ ปูอัด ปูอัด มันจะเป็นปูอัดแบบไหน โหนี่ดูสิเนื้อเขา Can I have one? อ๋อมันเป็นเนื้อปูนี่ ปูกับปลานะครับ รวมกันอ๋อไม่ใช่ปูล้วนอ่ะ แต่ดูแบบ ดูสิโอ้โห คุณลุงเขาทำแบบนั้นเลยนะครับ เขาเอามันนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เอาไปย่างอีกทีนึง
Hello Hello Trash Trash
อ๋อนี่คุณลุงมีการเอา ขยะจากนักท่องเที่ยวไปทิ้งให้ด้วยนะครับ กินหมดนี่นี่คืออิ่มเลย <laughs> มาแล้วใช่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาบอกว่าให้ใส่ซอสอะไรด้วยไม่รู้นะแต่ผมยังไม่ใส่อ่ะผมเดินไปกินตรงนู้นดีกว่า อือหือ เออกลิ่นก็กลิ่นปูแหละ อือหือ รสชาติคืออะไรไหม ปูอัดยักษ์ <laughs> เหมือนเลย ใช่ครับปูอัดยักษ์เลย รสชาติปูอัดเป๊ะแล้วก็มีความลูกชิ้นปลานิดๆนะอันนี้ เอาดูมาอืมเทียบเทียบกับหน้ากับตาผมเห็นไหม อืม ดูเทียบกับหน้า มันใหญ่มากเลยนะ แต่ก็อร่อยรสชาติคือเหมือนปูอัดเลยอ่ะเหมือนเลยเขาบอกว่าผสมกับปลานะครับ เมื่อกี้เขาจะไปทาซอสทาอะไรกันแต่ผมไม่ได้ทา มาเดี๋ยวเราต้องหาที่ทิ้งนะครับ สมิมาเซ่เอ่อ trash เขาบอกให้รอก่อนนะครับ เฮ้ยก็ใส่มา นี่อะไรอีกเนี่ย หัวไชเท้า อ๋อนี่เป็น เขาเรียกอะไรอุด้งไหม นี่ โห สตรีทฟู้ดเยอะมาก นี่ไก่ทอดนะครับ หมดแล้วครับ มีแค่ตรงนั้น ผมก็นึกว่ามีเยอะ วัดนี้นะครับ มีประวัติยาวนานนะครับ มาถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ แล้วก็ในช่วงเวลาสมัยเก่าเนี่ยที่วัดนี้นะครับ เคยเป็นเหมือนแบบประตูด่านหน้าในการรักษาโรคระบาดต่างๆนะครับ ในยุคสมัยก่อนสมัยโบราณเลยอะแล้ววัดนี้นะครับ เอ่อ มีชื่อเดิมว่าวัดกิยูซูนะครับ กิยูสุ กิยูซูนี่แหละ ก็เป็นวัดที่มีประเพณีเกี่ยวกับเทศกาลกีอองนะครับ คือจะเป็นประเพณีที่ดังที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ก็คือจัดที่วัดนี้แหละครับ ส่วนตรงนี้นี่เขาก็จะมีเป็นโคมไฟนะครับ แขวนไว้รอบๆตัวศาลาตรงกลางนี้นะครับ แล้วตรงนี้คนญี่ปุ่นเขาก็จะมาขอพรนะครับ สั่นกระดิ่ง เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นที่เขาสั่นกระดิ่งกันไหมครับ การที่เขาสั่นกระดิ่งแบบนี้คือการบอกกับเทพเจ้านะครับ ว่าตัวเขาเนี่ยได้มาถึงที่วัดนะครับ มาทำบุญมาสักการะแล้ว แล้วก็จะขอพรขออะไรกับที่กับที่วัดเนี่ยก็จะทำให้เทพเจ้าได้รับรู้นะครับ จากเบื้องบนสวรรค์นะครับ นะเขาจะมีกระดิ่งอยู่ข้างบน ก็เป็นวัดเก่าแก่กลาง kyoto นะครับ กลางย่านกีออนนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินจุดต่อไปกันต่อ โอ้วันนี้แดดดีมากเลยผมชอบ แล้วคนเขาไปเช่าชุดกันมา แต่งเป็นกิโมโนนะครับ มาถ่ายรูปในวัด ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นศาลเจ้า ให้คนเขามาขอพรกันได้นะครับตรงนี้แต่อยากจะบอกเลยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยศาลเจ้าเยอะมากๆเลยครับ ตามรายทางเนี่ยมีทุกที่ โอ้นี่ตรงนี้มีแต่งตัวเป็นซามูไรด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นวัดแบบเนี่ย ถ้าเป็นบ้านเก่าๆสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีเป็นแบบสีผนังขาวๆแบบเนี้ย เห็นไหมเป็นวัดจริงๆด้วยเนี่ยอ๋อตรงนี้เขามีถ่ายทำรายการอะไรไม่รู้นะครับอ๋อมีเกอิชาเราเดินไปดีกว่านี่เห็นไหมเห็นเกอิชาคนนั้นไหมครับ คนมาถ่ายรูปเต็มเลย โอ้ kyoto นี่สวยมากๆเลยนะ นี่ผมอยู่หลายวันนะ ประมาณ สี่ห้าวันเลยนะ ก็ยังเก็บไม่ครบนะครับ เพราะว่า <laughs> มีหลายที่จัด โอ้โห ตรงนี้คุณลุงเขาบอกวาดรูปขาย ตัวเท่าไหร่เนี่ย อ๋อเขาวาดสดเลยเหรอ ลองไปดูสิ อ๋อสามพันห้าร้อยเยน วาดสดเลยอะกระเป๋านี่อันละเท่าไหร่อ๋อ this one how much?
This is this price.
Uh, three thousand five hundred.
Yeah.
And you will make the new one or just this one?
Yeah, this is new. Uh, if you want uh dry.
Oh, this is new, right?
Yeah, this is new.
Mm. อ๋อโอเค
I'm a dyer forty years.
อ๋อโอเค เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอัน นี้
I was young.
อ๋อโอเค yes. I think I will get this one.
Hmm?
This one.
This?
Yes, yes.
Uh, boss?
Just only this one.
Oh, okay.
Oh, this one, no. อ่ะเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ This one. Yes yes เราก็มาอุดหนุนนะครับ
This is <coughs> our website. Check the site.
อ๋อเอาโปสการ์ด
Yes.
ให้
Ah, okay.
โอเค Hi.
<laughs> Mistake.
uh can can you write down at at the back uh in English alphabet? But can you write more for me?
Ah, okay.
โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้คุณพี่เขาเขียนลายมือเขาให้ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเขียนแบบไหนนะครับ โอ้ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาเขียนชื่อช่องให้นะครับ นี่ดู
Uh,
นี่ Yes.
your name?
Yes, my YouTube channel. <laughs> นี่นะครับเราก็ได้มาเป็นลายนี้เป็นกระเป๋าผ้านะครับ น่ารักมาก And uh how long does it take? How, how many hours you drawing?
Ah, uh, forty years and uh, one hour.
Oh, <laughs> one hour. นี่ลายน่ารักไหม <laughs> This one like this, okay?
Ah, I think this is better.
อ๋อ โอเค yes. <laughs> เป็นแมวนะครับ น่ารักมากเลยลาย โอ้ very nice.
Where you come from?
Thailand.
Thailand.
Yes. What is your name?
Um, Masataka.
Masataka. อ่าはい
はい、どうぞ。
はいありがとうございますนี่นะครับโปสการ์ด คุณคุณน้า คุณอา เขาก็เขียนชื่อช่องให้แบบนี้นะครับ นี่ น่ารักมากเลย มีลายแมวด้วยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ ผมซื้อมาเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้นะ เอามาทำอะไร เนี่ยสวยมากเลยนะ ผมจะเอามาแจกให้กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องรอดูตอนใกล้จบคลิปนะครับว่าผมจะมีคำถามแบบไหนมาให้เราเล่นเกมกันนะครับ เพื่อที่จะชิงกระเป๋าจากเมืองเกียวโตนี้นะครับ อันนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในย่าน historical นะครับ ที่เขาเป็นบ้านยุคดั้งเดิมของเกียวโตนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่าจะเป็นซอยเล็กๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ด้านข้างก็จะเป็นร้านขายของฝากกันซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ดูสิเป็นหนึ่งถนนชื่อดังในเกียวโตนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาจะมาเที่ยวที่นี่กัน เพราะว่าเป็นเหมือนเมืองที่ถูกสตาฟไว้ในยุคโบราณนะครับ ของเกียวโตนี่ด้านหน้าเราก็มีเกอิชาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาถ่ายทำอะไรกัน เดี๋ยวผมต้องรีบเดินไปก่อนแล้วกันนี่เห็นไหมเรามาเดินตรอกเกอิชาก็มีเกอิชาจริงๆ นี่ดูสิเห็นไหมส่วนใหญ่ที่นี่จะแบบเป็นร้านขายของฝากทั้งนั้นเลยนะครับแล้วนักท่องเที่ยวอย่างเยอะเลยดูสินี่ถ้าเกิดว่าตรงเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นวัดน้ำใสเนี่ยคิดว่าสวยไหมผมพามาเดินในจุดที่เป็นนักท่องเที่ยวเยอะๆแบบนี้นะผมรู้สึกว่าคนมันเยอะเกินไปนิดหน่อยสำหรับผมนะ ผมชอบอะไรที่แบบเงียบๆชอบอะไรที่คนมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ที่มันนักท่องเที่ยวเขาไม่ค่อยจะไปกัน <laughs> อ๋อตรงนี้ก็เป็นอ๋อ Starbucks นะครับเนี่ยดูสิอ๋อผมก็ว่าอยู่ ถึงว่าคนเขารอกัน อ๋อ เป็น Starbucks นี่เอง เห็นไหมโอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรญี่ปุ่นเลยดูสิ ถ้าไม่เห็นป้ายนี่ เนี่ยเห็นไหม ถ้าไม่เห็นป้ายตรงนี้นี่คือไม่รู้เลยนะ ว่านี่คือ Starbucks นะครับโอเกอิชานี่เขาก็เดินไวนะเนี่ย เมื่อกี้ผมว่าเขาผมแซงเขามาแล้วนะ feeling ตรงนี้นะ ถ้าเกิดให้เทียบกับที่บ้านเรานะ ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับที่แม่กำปอง <laughs> เออ ประมาณนั้น เก่า นักท่องเที่ยวเยอะ เออ ประมาณนั้นเลย ความรู้สึกนะ เดี๋ยวเราไปดูแค่ตรงนี้พอนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปถึงตรงนั้นมาก ผมพามาดูแค่ตรงนี้แหละ ไม่ได้เข้าวัดนะครับ คนแย่งกันถ่ายรูปเต็มเลย อันนี้ก็คือมุมมหาชนเลยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปกันที่เกียวโต นี่ครับได้มุมสวยพอดีนะครับ เกอิชาเขามาถ่ายกันดูสิ คุณเกอิชาเขาเสิร์ฟแล้วเนาะดู โอ้มุมสวยมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาชาเขียวดื่มกันดีไหม ตอนนี้ก็พามาดูแค่ตรงนี้นะครับ ร้านส่วนใหญ่แถวนี้ก็จะเป็นร้านสำหรับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวผมจะคิดเกมเพื่อจะแจก เขาเรียกว่าอะไรถุงผ้านะครับ จากญี่ปุ่นที่วาดโดยคุณลุงศิลปินชาวญี่ปุ่นริมทางเมื่อตะกี้นะครับ ผมให้ดูตอนเดินกลับนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง มองจากด้านบนนี่โหดูสิ ถ้ามาตรงนี้ผมว่าต้องมาตอนเช้าๆอ่ะ โอ้โห คนคือเยอะ เยอะโคตรๆอันนี้เดี๋ยวเรามา ร้านนี้กินชานมให้ uh, can I have uh, ice green tea?
Okay.
Yeah. สีแบบโอ้โห เหมือนลอดช่องสิงคโปร์มาก อืม อร่อยอ่ะ ผมเลือกหวานน้อยนะครับ แล้วก็น้ำแข็งน้อยด้วย นี่นะครับผมคิดคำถามสำหรับเจ้าแมวดำตัวนี้ออกแล้วนะครับ ก็คืออยากจะสอบถามทุกคนนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เคยเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตวัยเด็กให้คุณอย่างไรบ้างนะครับ ขอเป็นแนวแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับ รอบนี้สำหรับผมนี่ประเทศญี่ปุ่นนี่เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตวัยเด็กของผมมากๆ ผมอยากอ่านคำตอบจากทุกคนเลยนะครับ งานจริงๆของเขาเนี่ยคืองานวาดดีมากๆเลยนะ ผมอยากจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆ คือมันแบบ โอ้โหเนี่ยแล้วมีลายเซ็นคุณลุงเขา โอ้งานมันดีมากผมยังอยากใช้เองเลยแต่ผมอยากเอามาให้ทุกคนชิงรางวัลกันดีกว่านะเพราะว่าผมอยากจะอ่านแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตวัยเด็กโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเกิดคำตอบไหนโดนใจเนี่ยก็เอาไปเลยครับผมจะส่งแมวดำให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยดูดิ <laughs> คือมันสวยมากจริงนะ อืม ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ ก็สำหรับ vlog ในวันนี้ผมคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยสนับสนุนผมนะครับ โดยการ subscribe ช่องทางหลักก็คือ YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมไป follow กันในช่องทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ เออ อย่าลืมนะ อย่าลืมมา ร่วมตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลเกมนะครับ แล้วก็ผมก็จะให้พวงกุญแจ ของ Wepergee ไปให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ